สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระยอดธงนะครับเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐิน ออกในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระยะเวลามาสิบห้าปีนะครับผม องค์นี้อธิษฐานจิตปลุกเสก นะครับหมู่เลยนะครับ มีหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ อธิษฐานจิตแล้วก็จุดเทียนชัยนะเป็นประธานอธิษฐานจิตนะฮะหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อนแก้วนะครับ อธิษฐานจิตแล้วก็ดับเทียนชัยนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะดังนะครับหลวงพ่อรวยวัตถุมงคลท่านมีราคาแพงนะครับ หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมนะครับ หลวงพ่อเจือวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่อพูน วัดบ้านแพน หลวงพ่อสมศรีวัดหน้าพระลานหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้ว นะครับหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ หลวงพ่อธรรมวัดบางจิกหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแตงใต้หลวงพ่อสารันวัดดงน้อยหลวงพ่อชำนาญวัดบางกุฏิทองอาจารย์ติ๋ว วัดมณีชลคันนะครับผม องค์เดียวคลุ้มเลยนะครับเกจิ ชื่อดังเสกกันเพียบเลยนะฮะ สวยนะครับผมอยู่ในซีล นะ ขนาดอยู่ในซีลนะยังเริ่มเริ่มกลับ กลับดำเนื่องจากเงินเงินนะฮะเนื้อเงินเนี่ย ออกไซด์จะเกิดออกไซด์ของ เงินนะฮะ ตรงนี้ก็มีหมายเลขอยู่ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้านะครับผม พระยอดธงเนี่ยก็เป็นข้างล่างก็เป็นวอทอวัดเกิดกฐินนะฮะ พระยอดธงเนี่ยท่านก็เป็นนะเมื่อก่อนเป็นพระประจำ หน่วยรบเวลาจะออกเป็นรบเนี่ยก็จะเป็นพุทธรูปนะครับ องค์เล็กๆนะครับ ไว้บนธง นะครับ ธงชัยสมรภูมิพวกนั้นนะฮะเวลาจะออกรบข้าศึกก็จะไว้ใส่ไว้บนข้างบนเป็นขวัญกำลังใจ อ่า หมายความว่า นี่คือสมัยโบราณนะครับสมัยปัจจุบันก็คือพระยอดธงก็คือเอามาสำหรับ ขจัดปัญหาอุปสรรคนานาประการนะครับ โดยยิ่งได้พระเกจิที่มี นะครับพุทธคุณนะครับ พุทธคมเข้มแข็งเสกอย่างหลวงพ่อเพี้ยนแล้วก็ พระอาจารย์อีกหลายองค์นะครับอีกทั้งสิบสามพระองค์เนี่ยสามองค์เนี่ยก็ทำให้ วัตถุมงคลนี้น่าห้อยบูชานะครับผมน่าเลี่ยมห้อยบูชามาก นี่สวยสดงดงาม รายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะฮะ พระยอดธงมงคลละโวนะครับยอดพระยอดธงรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกิดกฐิน สวยนะครับยิ่งดูยิ่งสวยเป็นพระปางมารวิชัยนะครับ ก็คือพระสำหรับรบมาก็ต้องเป็นปางมารวิชัยนะฮะมารวิชัยก็คือ เป็นปางที่พระองค์นะครับก่อนจะบรรลุ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะครับผม แล้วก็มีมารมาผจญนะครับ ก็เลย มีมารปางนี้เกิดขึ้นแล้วสุดท้ายท่านชนะมารนะฮะ พระปางนี้ก็จะเป็นปางหลัก นะครับของ พุทธศาสนิกชนทั่วไป นะครับเราก็จะเห็นตามวัดวาอารามต่างๆเป็นพระปางนี้กันเกือบหมดนะฮะจะมีพระปางสมาธิบ้างแล้วแต่ประปาย นะครับสวยนะครับรายการนี้ ให้ดูฐานนิดนึง ฐานก็ไม่มีอะไรนะฮะ นี่ข้างล่างฐานเป็นอย่างนี้ ขนาดก็ไม่ใหญ่เกินนะครับเลี่ยมก็ไม่กินทองเท่าไหร่นะครับกำลังพอดีนะไม่เล็กไม่เล็กเกินนะครับผู้ชายห้อยดีนะฮะ รายการนี้นะครับท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ